รอบนี้ได้มานะครับขาวมากๆนะครับเพื่อนรอบนี้ได้มาขาวมากๆเลยนะครับแต่ขาวมากแต่ราคาเดิมนะครับเพื่อนๆ 3,500 บาทครับ 3,500 บาทสำหรับนะครับแบงค์10 บาททรงม้านะครับโบราณอายุกว่า40 ปีขาวจั๊วๆเลยนะครับขาวจั๊วๆเลยนะครับ100 ใบเรียงเลขนะครับ 3,500 บาทตกใบละ35 บาทครับตกใบละ35 บาทนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเหลือกี่แหนบแล้วนะครับมานับกันนะครับ1นะครับขาวๆนะครับ1ขาวๆนะครับ 3,500 บาทนะครับแหนบละ100 ใบเรียงเลขนะครับ1แหนบ2แหนบนะครับ3แหนบ4แหนบ5แหนบนะครับ6แหนบ7แหนบ8แหนบนะครับวันนี้นะครับของเหลือนะครับ8แหนบแล้วเท่านั้นนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับต้องการนะครับของแท้ๆแบบนี้โบราณแบบนี้เก็บมาอย่างดีแบบนี้นะครับทักมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทักมาใต้คลิปให้ติสามารถติดต่อกันได้นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยครับใครที่มีก็ทักมาด้วยนะครับเพื่อนๆ เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปจัดส่งให้กับเพื่อนๆกันก่อนด้วยนะครับเพื่อนๆสั่งไปทั้งหมด2แหนบนะครับโอเคนะครับตอนนี้เหลือ8นะครับรอเพื่อนๆอยู่นะครับของแท้โบราณหายากนะครับแหนบละ 3,500 นะครับตามด้วยของหายากอีกนิดนึงนะครับนี่ครับทั้งก้อนนะครับพันใบเรียงเลขนะครับ 50,000 บาทครับพันใบเรียงเลขครับ 50,000 บาทครับ